โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องของธาตุประจำตัวกันนะครับ ผมเนี่ยเป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะครับหมอนิก อันนี้เป็น
ค่ะปลื้มนะคะเป็นแพทย์แผนไทยค่ะ
ค่ะแล้วโอนะคะก็เป็นผสมผสานค่ะ
ครับผม ซึ่งความจริงทีมเราเนี่ยก็พยายามจะหาศาสตร์ที่ทำให้การดูแลตัวเองเนี่ยมันง่ายแล้วมันตรงจุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยความจริงเนี่ยคน นะครับที่มาหาเราคนป่วยหรือชาวบ้านก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีกลุ่มที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นการแบ่งตามธาตุประจำตัวนะครับ ซึ่งในธาตุแต่ละธาตุจะมีความเหมือน ในธาตุเดียวกัน และมีความเหมือนในเรื่องของตัวโรคบ้างเนาะในมีความเหมือนในเรื่องของอาการเจ็บป่วย มีความเหมือนในเรื่องของจิตใจอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันน่าสนใจยังไงเนี่ยเดี๋ยวทางพี่ๆสองคนนี้เอ้ยน้องกับพี่จะมาเล่าให้ฟังนะครับผมทางนั้นถามคุณหมอเพิ่มก่อนว่าเรื่องของธาตุประจำตัวเนี่ยมันคืออะไร
ธาตุประจำตัวก็มาจากธาตุเจ้าเรือนที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่ามันมีทั้งศาสตร์แผนจีนแผนไทยอินเดียมีหมดเลยทางเพลินไพรที่ปื้มอยู่เนี่ยก็เลยเอามาประยุกต์ให้คนทั่วไปอ่ะเข้าใจง่ายจะได้จำง่ายๆได้ออกเป็น
อ่า และเหมาะกับคนไทยด้วย
ถูกค่ะ
ถูกไหมอ่าฮะ
เลยเหลือเป็น3 character
สาม character มีอะไรบ้างครับ
อืม ก็คือมีลมไฟแล้วก็น้ำ
อ่าฮะลมไฟน้ำดินไม่มี
ดินมีแต่ว่าด้วยความที่เราอยากให้เข้าใจง่ายๆเราก็เลยเอาทุกศาสตร์มา grouping กันแล้วก็เหลือเท่านี้
อ่าฮะ
ให้ทุกคนได้สังเกตตัวเองสังเกตเพื่อนได้ง่าย
ซึ่งจะแยกได้ง่ายๆเลยเพราะว่าเราจะเป็น <coughs> อันไหนอันหนึ่งในสามอันนี้ที่มีตัวเด่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคหมอปลื้มเล่านิดนึง
อ่า
ลมไฟน้ำมันเป็นยังไงครับ
ลมไฟน้ำเนี่ยในทุกคนมีทั้ง3ตัวนะคะแต่เราจะมีตัวเด่นๆอยู่1ตัวซึ่ง character ของลมก็จะเป็นแบบ
อ่าฮะ
มีความเบามีความเคลื่อนไหวใช่ไหมคะก็เหมือนลมในธรรมชาติ
ครับ อ่าฮะ
ฉะนั้นคนที่เป็นธาตุลมเนี่ยเขาก็จะตัวโปร่งดูบาง
อ่า
ถ้าเป็นผิวก็ผิวแห้งเพราะลมก็จะเป็นความเบาความแห้ง
อ่าฮะ
ส่วนถ้าเรื่องของการทำงานของร่างกายเนี่ยก็จะเป็นเด่นเรื่องลมเรื่องการไหลเวียนเป็นหลัก ก็จะมีถ้าผิดสมดุลปุ๊บอาการชี้ชัดพวกนี้มันก็จะออกด้านการไหลเวียนด้าน
เช่น
เช่นชามือชาเท้า
อ่า
เวียนหัว
อ่าฮะ
หรือลมที่ใหญ่ที่สุดที่เราเห็นกันได้จากอวัยวะที่มีโพรงมีรูนะคะก็คือจากระบบทางเดินอาหาร
อ่า อ่า
ก็จะเป็นโซนท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าท้องผูกเนี่ยค่ะ
ครับ อ่าฮะเห็นภาพเรื่องของลม
ใช่
ทางนี้โอเคทางนั้นอย่างนี้เพื่อให้เห็นภาพอันเดียวกันลมแล้วเนี่ยทางร่างกายแล้วเนี่ยทางด้านจิตใจของลมล่ะครับ เป็นยังไงมีลักษณะที่เหมือนกันยังไงในกลุ่มของลม
ค่ะบุคลิกของคนที่เป็นธาตุลมก็จะสอดคล้องกับร่างกายของเขาเพราะเขาตัวโปร่งเบาใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็จะเป็นคนที่เคลื่อนไหวเร็ววุบวับวุบวับอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม อืม
จะเป็นคนที่ชอบคิด เวลาคิดก็คิดแบบว่าเยอะฟุ้งซ่านวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ
อืม
จะเป็นคนที่คิดลอยไปลอยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็
อ่า
จะเวลาที่คุยอะไรกับเขาเนี่ยเขาจะคุยแป๊บๆแล้วเขาจะไปเรื่องอื่นละอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นบุคลิกของคนที่เป็นลมไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งเท่าไหร่
อ่าฮะ แต่ว่าก็สามารถที่จะเอาเรื่องราวต่างๆมาเชื่อมโยง
อ่า
ใช่ไหมฮะความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะมากมายได้อืมฮึ
ใช่ ใช่ใช่ ลมนี่จะมีจุดเด่นในเรื่องของไอเดียแปลกๆใหม่ๆอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ฮะ ครับผมแต่บางทีก็อาจจะทำแต่ละงานไม่เสร็จได้เพราะว่ามีสิ่งสนใจเยอะ
ประมาณนี้ ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะ <laughs> โอเค
คืออย่างเช่นบุคลิกของคนเป็นลมเนี่ยตื่นมาปุ๊บตอนเช้าใช่ไหมคะเขาจะคิดแล้วว่าวันนี้จะทำอย่างนี้งี้แต่ว่าคิดแบบลอยๆนะ
ครับ
แล้วกว่าจะเดินไปถึงจากเตียงนอนไปถึงห้องน้ำเนี่ยเขาอาจจะทำ4-5อย่างไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
คือเป็นคนที่เขาเรียกว่า multitask เนาะก็คือทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน
อืม
ครับ
เป็นคนที่ชอบทำแบบนี้ค่ะ
อืม
โอเคดีมาก โอเคต่อนะครับธาตุไฟ
ไปธาตุไฟเลย
ธาตุไฟ
ค่ะธาตุไฟเนี่ยก็จะเป็นธาตุที่มีพลังงานอ่ะ
อืม
ความที่มีความร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้ก่อกำเนิดสิ่งต่างๆใช่ไหมคะเป็นเรื่องของความมันด้วยความพลุ่งพล่านด้วยอันเนี้ยก็จะเป็นลักษณะของไฟ
อ่าฮะ
ถ้ามองเป็นภาพคนเนี่ยด้วยความที่เขามีไฟเนาะมีความอุดมสมบูรณ์ในการ
อ่า อ่า อ่า
เจริญเติบโต
อ่าฮะ
เขาก็จะแบบมีรูปร่างที่ค่อนข้างจะสมส่วนเจริญเติบโตดีผมก็จะเงางามดีอ่ะแต่ถ้าไฟร้อนเกินเนี่ยก็จะมีปัญหาละ
อืมฮึ ปัญหาไงครับไฟร้อน
อ่า ถ้าปัญหาเนี่ยมันก็จะอยู่ที่อวัยวะที่มีความร้อนก่อนหลักๆก็คืออยู่ในการย่อยนี่แหละค่ะ
อืมฮึ อืมอืม
ก็อาจจะจากย่อยง่ายก็จะย่อยยากละ
อืม
หรือว่าตับนะคะที่คอยกรองของเสียหรือว่าขับสารพิษอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันทำงานหนักเกินนะคะก็อาจจะมีปัญหาไขมันพอกอะไรเงี้ยค่ะได้
อ๋อ
รวมถึงการอักเสบก็เป็นเรื่องของความร้อน
อ่า
ร้อนเกินกลุ่มธาตุไฟก็อักเสบง่ายกว่าคนอื่น
เหงือกอักเสบ
เหงือกอักเสบสิวอักเสบอ่ะกรดไหลย้อนก็ได้เงี้ยค่ะ
สิวอักเสบอ่าฮะ อ่า ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะปัญหาของธาตุไฟ
ผมอะผม
ผม ก็คือถ้าแสดงออกภายนอกใช่ไหมคะก็คือแก่เร็วถ้าไฟเยอะเกินแก่เร็วเป็นยังไงคะลักษณะผมงอก
<laughs> อ่า ฮะ ผมงอก
ถ้ามากๆก็คือล้านเลย
อ่าฮะโอเคเห็นภาพเห็นภาพ
เออริ้วรอยอะไรก็มา
อ่ารูป
ค่ะ
นะฮะ
ร่างล่ะคะรูปร่าง
รูปร่างเหรอคะ
รูปร่างเมื่อกี้ถ้าพูดถึงลมนี่จะเป็นตัวบางเบา
ตัวบางเบา
ใช่ไหมฮะไฟนี่ก็จะเป็นสมส่วนใช่ไหมมีกล้ามเนื้อ
สมส่วนค่ะ ค่อนข้างที่จะมีกล้ามเนื้อเพราะว่าเขาเผาผลาญดี
อ่า
ยังไม่ทันได้ออกกำลังกายแต่ถ้าไม่ได้กินเกินนะเขาก็อาจจะดูมีกล้ามเนื้อได้ค่ะ
ใช่ กลุ่มนี้ถ้ากินเยอะก็อาจจะอ้วนได้แต่ถ้าอยากลดก็ลดได้ทันที
อืมใช่ค่อนข้างจะขี้โกงนิดนึง
อ่าประมาณนี้ โอเคอ้าวแล้วทางด้านจิตใจวิธี
อ่า
คิดอะไรต่าง
ก็บุคลิกคนธาตุไฟชื่อก็บอกแล้วว่าไฟมันร้อน
ๆครับ มันร้อน
เป็นคนที่จริงๆแล้วไฟเนี่ยเป็นคนที่มีเป้าหมายมีความมุ่งมั่น
อืม
มีเจตจำนงชัดเจน
อืม ครับ
นะคะเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองแล้วก็ มีความ เขาเรียกอะไรบุกเบิกอะกล้าได้กล้าเสีย
อืม
อะไรเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นธาตุไฟที่เราแต่ว่ามันถ้ามีมากเกินใช่ไหมคะธาตุไฟถ้ามากเกินมันก็จะทำให้เบิร์นเอาท์ได้เร็ว
ครับ
แล้วก็มันก็จะส่งผล
อืมอืม
เมื่อกี้ที่หมอปื้มบอกเนาะมันก็ส่งผลในเรื่องของร่างกายถ้าไฟเยอะเกินใช่ไหมคะถ้าความมุ่งมั่นเยอะเกินไปมันก็จะทำให้ส่งผลต่อหัวใจได้ด้วย
อืม
เพราะถ้าเราเป็นคนจริงจังเกินไปมันก็จะทำให้หัวใจของเราทำงานหนัก
อืม
แล้วก็หัวของเราก็ทำงานหนักด้วยมันก็จะเกิดความเครียดมากเกินไป
อืมอืม
ประมาณนี้นะคะ
เหนื่อยเกินนะ <laughs>
เหนื่อยเกินเผลอๆคนรอบข้างก็อาจจะโดนเผาไปด้วย
อ่
อ่าฮะ
นะคะ
า
ซึ่งบางทีธาตุไฟเนี่ย การคำพูดในการพูดกับคนรอบข้างจะประมาณไหนบ้างฮะ
วิธีการพูดของคนธาตุไฟด้วยความที่เขาเป็นคนชัดเจนใช่ไหมคะวิธีพูดก็คือสั้นกระชับ
อ่า อ่าฮะ
มุ่งตรงสู่เป้าหมายเลยไม่มีอ้อมค้อมไม่มีอารัมภบท
อ่าครับ
ต่างจากธาตุลมเวลาพูดเนี่ยธาตุลมก็จะแบบไปเรื่อยๆตามความคิด
อ๋อ
อ้อมๆไปตามความคิดของตัวเองจะ
อืมฮึ
ค่อนข้างจะโฟกัสได้ยากนะคะ
อ่าเพราะงั้นธาตุไฟบางทีพูดธรรมดาก็เหมือนสั่งอะไรแบบนี้เออจริงเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นใช่ไหม
เหมือนดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ <laughs> หรืออาจจะคิดแบบนั้น
<laughs> อ้าวโอเคอ้าวธาตุน้ำธาตุน้ำธาตุสุดท้ายเป็นไงฮะ
ค่ะ โอเค ก็เริ่มที่ character เหมือนกัน
อ่า
ธาตุน้ำเนี่ยความเป็นน้ำมันก็จะเย็น
อ่าฮะ
ชุ่มชื่นแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะเป็นโซนที่กักเก็บทุกอย่างไว้ได้ดีใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นโคลนเป็นสัตว์อะไรเงี้ย
อืมฮึ อืมฮึ
เหมือนกันทีนี้พอเป็นคนเนี่ยด้วยความกักเก็บได้ดี
อืม
เวลากินอาหารเข้าไปก็ดูดซึมไปเยอะหน่อยก็เลยจะอ้วนง่าย
อืมฮึ อ่าฮะ
อ่าแล้วด้วยความเป็นน้ำความนิ่งๆอย่างเงี้ยการactivity อะไรก็ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ
สบายสบายนอนนอน
ชอบ ชอบความสบาย
อ่าฮะ
เขาก็เลยจะมีปัญหาเรื่องการเผาผลาญนิดนึงเพราะว่าเขาไม่ค่อยขยับเขยื้อน
อ๋อหมายความว่าอ้วน อ้วนง่าย
<laughs> อ้วนง่าย
ลดยาก
ลดยากใช่
อ่ากินนิดเดียวก็อ้วนแล้ว
ค่ะ ใช
อะไรอย่างนี้อ่า
่ ค่ะ แล้วเวลามีปัญหาเนี่ยก็อาจจะมีเกี่ยวกับธาตุน้ำนี่แหละได้ก็คือโซนพวกน้ำเหลืองหรือว่าภูมิแพ้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
น้ำเหลืองภูมิแพ้
อืม
อ้วนง่ายแล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็อะไรที่มันเกี่ยวกับความร้อนในร่างกายเนี่ยก็จะเป็นจุดอ่อนของธาตุน้ำเพราะธาตุน้ำมันมีความเย็น
อ่าฮะ
ฉะนั้นการย่อยก็คือไม่ได้ย่อยดีเหมือนธาตุอื่นๆอ่า
อ๋อแต่ว่าขับถ่ายปกตินะ
ขับถ่ายปกตินอนหลับด
ถูกไหม นอีนหลับดีชีวิตมีความสุข
อ่า ใช่
ธาตุน้ำ
ใช่ก็ต้องรักษาสมดุลให้ดีก็พอ
โอเค โอเค
ค่ะ
รูปร่าง
รูปร่าง
รูปร่างก็อ้วนนี่แหละ
ก็ อ้วน <laughs> ง่าย
แล้วก็ข้อใหญ่นะ
ข้อใหญ่ใช่ใช่ค่ะโครงสร้างใหญ่
ข้อใหญ่ข้อใหญ่อาจจะโครงใหญ่
อาจจะผอมแล้วแต่ก็ยังดูไม่ได้โปร่งเหมือนได้เหมือนธาตุลม
อะไรอย่างนี้ต่างๆอ่าฮะ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็ผิวพรรณสวยด้วย
ผิวพรรณดี
อ่า
ฟันเรียงตัวเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมดกดำ
ใช่ ของดี
ใช่
ก็คือ
ไหมธาตุน้ำ
อ่าเป็นแบบอะไรที่แบบสมบูรณ์ไปหมดทุกอย่างนะฮะ
อ่า ใช่แต่สมบูรณ์บางทีเยอะเกิน
อ่า
ค่ะส่วน ในด้านจิตใจของคนธาตุน้ำก็สอดคล้องกันกับบุคลิกเขาคือเคลื่อนไหวช้าไม่ค่อยเคลื่อนไหวชอบอยู่นิ่งๆ
อืม
อืม
ก็เลย ก็จะกลายนิสัยหรืออารมณ์ก็จะเป็นคนที่ใจเย็น
ใจเย็น
ธาตุน้ำเนี่ยเป็นเหมือนผู้เขาเรียกอะไรคะผู้สร้าง creator ค่ะ
อ
เป็นคนืที่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการแบบสร้างการคิดบุกเบิก
ม
อืม
แต่ว่าด้วยความที่บุคลิกแบบช้าๆนี่แหละมันก็ไปช้าๆเลยอาจจะดูถ้าช้าเกินก็อาจจะดูเหมือนเฉื่อย
อืม อ่า ฮะ
เป็นคนที่ดูนิ่งๆเฉยๆไม่ค่อยเคลื่อนไหว หรือ
อืม
ถ้า เกินเฉื่อยไปนิดนึงเราก็จะใช้คำว่าขี้เกียจละจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่
อืมอืม
อืม
ครับ
จะเป็นคนที่แบบคิดช้าแล้วทำอะไรซ้ำๆชอบแบบตื่นขึ้นมาภารกิจชีวิตประจำวันชอบแบบเป็นรูทีน
อืมอืม
อืม
อ่า
เพราะว่าเขาต้องการความมั่นคงชอบ
ฮะ
อืม
ความมั่นคงไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงมากๆเลยค่ะธาตุน้ำอืม
อืม
อ๋อไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงด้วย
ใช่ใช่ชอบอะไรเดิมทำเดิมๆซ้ำ
อืม
แล้วก็ไม่ชอบความเร่งรีบด้วย
ๆอย่ากดดันด้วยความเร่งรีบ
อ่า ฮะอ่าเพราะงั้นเห็นภาพชัดเจนสามธาตุ
อ่า ใช่
ลมไฟน้ำมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนแล้ว อาการเจ็บป่วยที่มันจะเกิดขึ้นและวิธีการดูแลล่ะถ้าเกิดว่าเรารู้ธาตุของตัวเอง
อืม
ทางหมอปื้มว่ายังไง
อืมพอเรารู้ธาตุแล้วเนี่ยคือเรารู้ที่ลักษณะของมันเนาะ
ครับ
พอเราเห็นลักษณะปุ๊บเราก็จะดูเลยว่าพอมันท้องอืดอย่างเช่นธาตุลมท้องอืดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันท้องอืดด้วยความเบาด้วยความลมเยอะ
อ่าฮะ
มันมีลมเยอะแต่หน้าที่ของมันคือการเคลื่อน
อืม
แต่ท้องอืดเนี่ยมันลมไม่เคลื่อน
อ่า
ฉะนั้นเราก็ต้องไปจัดการที่ลมก็คือการขับลมออกการทำให้ลมเคลื่อนไปสักที่ไหนสักที่หนึ่ง
อ่า อ่า อ่าทำยังไงอะครับ
อืม โดยเฉพาะการกินจะช่วยได้เยอะค่ะในเรื่องของลม
อืม
ก็คือกลุ่มเครื่องเทศอาหารเผ็ดร้อนนะคะหรือไม่ได้เผ็ดร้อนแบบเผ็ดแสบเหมือนพริกแต่ว่าอาจจะเป็นแบบ กระเทียมเครื่องต้มยำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะช่วยขับลมได้ดี
แสดงว่าพวกอาหารที่เหมาะกับแต่ละธาตุเนี่ยไม่เหมือนกันถูกไหม
ไม่เหมือนกัน
อ๋ออย่างธาตุลมนี่กินอาหารทางฤทธิ์อุ่นเครื่องเทศ
อืม
จะดี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ซึ่งมันจะมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นแหละ
ใช
ว่า
่
ในธาตุลมจะมีอาหารประเภทไหนบ้างเรามีเป็นคอร์สนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมแสดงว่าธาตุไฟภาพรวมจะต้องปรับสมดุลยังไงฮะ
ใช่ ธาตุไฟเนี่ยส่วนใหญ่มันจะชอบเกินด้วยความเครียดด้วยอากาศ
อืมฮึ อืมอืม
ด้วยกิจกรรมที่เยอะแยะมากมายมันทำให้ตัวเราร้อนขึ้นอยู่แล้วค่ะ
อืมอืมตอนนี้ก็ร้อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่
<laughs>
เราก็ต้องปรับสมดุลโดยการใช้ธาตุเย็นเข้ามาความเย็นเข้ามา
อ่า เออ ครับครับ
ส่วนใหญ่ความเย็นมันก็จะอยู่ที่แบบพืชอวบน้ำหรือว่า
อ่า
รสขมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าหารสขมรสเย็น
อ่าใช่ค่ะ
ฟักบวกแดงมะละ
ยานางสะเดาอะไรอย่างนี้
อะไรพวกนี้ โอเคโอเคแล้ว
ค่ะแตงโม
ธาตุน้ำล่ะแล้วธาตุน้ำล่ะ
ถ้าธาตุน้ำเนี่ยจะคล้ายๆธาตุลมคือเขาก็ต้องการการไหลเวียนใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เขาก็ต้องกินรสเผ็ดรสเผ็ดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันแต่ว่าเขาจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเขามีความหนักมีความกักเก็บอยู่แล้ว
อ่าฮะ อืม
อาจจะเป็นเผ็ดร้อนที่เบาๆก็คือหลีกเลี่ยงของมัน
อ่า
หรือว่าพืชหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันมีความหนาแน่นอะ
อ๋อที่แคลอรี่สูงๆอ่ะ
อ่าหลีกเลี่ยงให้หมดเลย
แต่กลับกันทางธาตุลมเนี่ยแคลอรี่สูงๆหนักๆได้กินเนื้อสัตว์ได้
กินได้
อะไรพวกเนี้ยเนาะ
ค่ะการปรุงเป็นทอดได้แต่ถ้าธาตุน้ำทอดบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะอ้วนอาจจะแบบไหลเวียนไม่ดี
อ่า อ่า อ่าโอเคพอเห็นภาพแค่นี้ก่อนของพี่โอละครับในเรื่องของการใช้ชีวิตการด้านจิตใจต่างๆเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างของแต่ละธาตุ
ไม่ไหว
ก็เราเริ่มจากธาตุลมเหมือนเมื่อกี้เลย
ครับ
ว่าด้วยความที่ธาตุลมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย
อ่า
<laughs> เขาจะฟุ้งๆใช่ไหมคะการดูแลก็คือวิธีการที่เราต้องกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่เราทำให้เราช้าลงอันดับแรกคือให้ช้าลงก่อนซึ่งธาตุลมนี่จะแบบขาดใจมากจะให้กลับมาอยู่นิ่งๆเฉยๆให้โฟกัสกับอะไรไปทีละอย่างทีละอย่างแล้วก็
อืม <laughs> ครับ
เราเอาจุดอ่อนของธาตุน้ำมาค่ะก็คือ จุดถ้าธาตุลมสามารถทำอะไรที่มันเป็นรูทีนได้
อ่าอืม
ฝึกอะไรที่เป็นรูทีนเช่นตื่นนอนเวลานี้ตื่นมาแล้วเข้าห้องน้ำเวลานี้ดื่มน้ำอุ่นน้ำขิงตอนตื่นนอนอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเขาทำอะไรรูทีนมันจะช่วยทำให้เขามีความมั่นคงขึ้น
อ่า stable ในตัว
อืม
stable มากขึ้นอันนี้ก็คือ
เอง <coughs> อืม
วิธีการที่ธาตุลมจะกลับมา อีกอันนึงที่เราเป็นคาถาของธาตุลมก็คือการ grounding
อืม
แต่เราอาจจะไม่คุยรายละเอียดตรงนี้นะคะเพียงแต่ว่าการที่เรากลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็ให้ตัวเองมีความมั่นคงมากขึ้นด้วยวิธีการต่างๆ
ครับอ่าฮะ อ
อันนี้คือืธาตุลมเนาะจะทำให้เขาโฟกัสได้มากขึ้นแล้วก็สิ่งที่เขาพูดมันจะมีน้ำหนักและความน่าเชื่อถือมากขึ้น
ม อื
เพราะว่าเขาสามารถโฟกัสแล้วก็
มครับ
เขาเรียกอะไร มุ่งมั่นหรือจำเพาะเจาะจงได้มากขึ้นนะคะ
อืม
ถัดมาที่ธาตุไฟถ้าไฟเยอะเกินอย่างที่โอบอกค่ะว่าถ้าไฟเยอะเกินบางทีเนี่ยมันอาจจะเผาผลาญทั้งตัวเองและคนรอบข้างได้ความเจตจำนงมันดีนะคะแต่ถ้ามันมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจหัวใจวายได้นะคะสโตรกนะคะแล้วก็ความดันเลือด
อืม ครับ อืม อืม
อืม
เพราะว่าความเครียดความจริงจังมากเกินไป
ครับ
นั้นวิธีการคาถาของธาตุไฟก็คือการที่แบบ ให้เราสบายๆผ่อนคลายมากขึ้น
อืมหืม
แต่สบายๆผ่อนคลายเนี่ยบางทีธาตุไฟก็พยายามสบายก็มีเพราะเขาเป็นคนที่จริงจังจริงจังกับทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องการผ่อนคลาย
<laughs> อ่า
อืม
เขาก็จริงจัง <laughs> ดังนั้นธาตุไฟต้องจริงจังแบบทิ้งตัวค่ะ enjoy life
เออ <laughs> ใช่ เออ อ่า
และธาตุไฟจะมีปัญหาเรื่อง work life balance
ครับ
การ balance ชีวิตและ การงาน
อ่า
ถ้าสมมติว่าเพราะว่าธาตุไฟใช้ทุกเวลาทุกนาทีให้มีคุณค่าและคุ้ม
ฮะ
ไปอยู่
ประโยชน์มาก
ครับ
อืม
แม้กระทั่งเวลาพักผ่อนก็ fix ไว้ว่า15นาทีพออะไรเงี้ย
อ่า
ดังนั้นธาตุไฟอาจจะต้องจัด work life balance แล้วก็ไม่ต้องวางแผนทุกอย่างก็ได้
ครับ
บางทีต้องปล่อยจอยแล้วก็เชื่อมั่นในการปล่อยจอยนั้นด้วย
อืมหืม
อันนี้คือการวางใจธาตุไฟนะคะ
อ่าก็จะกลับมาสู่สมดุลได้
ใช
นะครับอ่า
่ใช่มัน ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยด้วย ส่วนธาตุน้ำปล่อยเกินไปก็ต้องกลับมาโฟกัส
ครับ อ่า
อืม
เพราะว่าธาตุน้ำเนี่ย
อ่าฮะ
จะต้อง cheer up ตัวเองขึ้นมาทำอะไรแบบ
อ่า
ท้าทายตัวเองให้ทำอะไรใหม่ๆบ้าง แล้วก็ต้องยอมก้าวเข้าไปขอบของความเสี่ยงบ้างออกจาก
ครับ อืม
ออกจาก safe
คอม
ฮึ
zone
ใช่ออกจาก comfort zone บ้าง
อืม
เนี่ยค่ะคือแบบคุณต้องท้าทายตัวเองแล้วก็แบบไม่ต้องอยู่แต่ธาตุน้ำจะมีปัญหาเรื่องการไม่ปล่อยวาง
อ่า
เพราะว่าธาตุน้ำจะเป็นคนที่จำแม่นมากเช่น5ปีที่แล้วถ้าสมมติว่าหมอไม่ชวนพี่ไปงานวันเกิด
เออ เออ เล่าเหตุการณ์เนาะ
พี่ก็จะจำได้วันนี้รอบ5ปีรอบเนี้ย ถ้าหมอไม่มาชวนพี่อีกอะไรเงี้ยภาพเดิมมันจะ
อ่าฮะ
revert กลับมาทั้งๆที่หมอจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ5ปีหมอไม่ได้ชวนพี่ไปงานวันเกิด
อืม ใช่
<laughs> อันนี้คือธาตุน้ำจะเป็นแบบนั้น
อ่า ฮะ
แต่ว่าหมอ
กักเก็บทุกอย่างจริง
ใช่แล้วหมอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าพี่เคืองหมอในตั้งแต่5ปีที่แล้ว
ๆอ่า ฮะ อ่าเอาตายแล้วผม
อย่างเงี้ยเป็นต้น ดังนั้นอันนี้คือธาตุน้ำจะต้องปล่อยวาง
เออ ครับครับ
let it go ค่ะแล้วก็
อ๋อ
ออกมาเผชิญอะไรใหม่
อืม
ครับครับ
ๆประมาณนั้นค่ะ
อ๋อโอเคเห็นภาพเลยว่าทั้งสามธาตุเนี่ยมันจะมีความเกินความผิดสมดุลแล้วถ้าเราจะปรับสมดุลกลับมาเนี่ยมันจะต้องปรับไปในมุมไหนซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ
อืม ใช่
แสดงว่าตอนนี้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว คราวนี้ไอ้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อาหารหรอกไม่ได้มีแค่จิตใจเฉยๆหรอก <coughs> มันมีการทำหัตถการนะครับมันมีการออกกำลังที่ของแต่ละธาตุก็จะไม่เหมือนกันนะครับเราจะไม่ได้ลงรายละเอียดวันนี้นะครับในส่วนของแผนปัจจุบันเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นรากศาสตร์ของอินเดียนะฮะของอินเดียเขามีทำงานวิจัยเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยความจริงเนี่ยคนแต่ละธาตุเนี่ยมันมียีนบางอย่างที่มันคล้ายกันเว้ยอย่างคนธาตุไฟมียีนบางอย่างที่มันกระตุ้นการเมตาบอลิซึมในร่างกายเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับกว่าธาตุอื่นๆเนี่ยก็มีนะฮะ
อืม
ซึ่งก็มีคนเริ่มศึกษามากมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งในมุมมองของผมเนี่ยผมก็เหมือนว่ามองว่าตัวคนคนหนึ่งที่เกิดมาเนี่ยมี DNA ที่แตกต่าง <coughs> มีการใช้ชีวิตเลี้ยงดูที่แตกต่างเนี่ยแล้วมันถูกหล่อหลอมมาให้เป็นลักษณะไหนอันนั้นคือธาตุของคนคนนั้นในปัจจุบันนะฮะมันอาจจะไม่ได้ตรงตามวันเกิดเป๊ะๆตกฟากอะไรขนาดนั้นอันนั้นมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่มันก็จะผ่านสิ่งแวดล้อมและยีนของเราเองนะครับจนสุดท้ายเนี่ยมันคือภาวะปัจจุบันที่เราพยายามที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่าย
อืม
แล้วก็สามารถเอาไปดูแลตัวเองได้ง่ายนะครับอันนี้โอเคมีใครเสริมอะไรไหมครับ
อ่า
อืมก็ถ้าปื้มจะเสริมคือปื้มจับหลักได้จากที่พี่โอพูดเมื่อกี้นี้ค่ะก็คือเวลาที่เราผิดสมดุลเนี่ยเราเป็นธาตุลมถ้าเราเป็นธาตุลมมากเกินไปเราควรจะไปเอาความเป็นธาตุอื่นเข้ามาบ้างเช่นเรา สร้างสรรค์ก็จริงแต่ถ้าอยู่ในช่วงที่ฟุ้งเกินไปเนี่ยเราควรไปเอาความโฟกัสของธาตุไฟ
อืมฮึ
หรือว่าเอาความเป็นแบบเป็นแผนของธาตุน้ำมา
อืมฮึ
เพราะว่าใดๆแล้วในตัวหนึ่งคนก็คือมีทุกธาตุอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อืม
เออนี่สำคัญนะเพราะว่ามันจะไม่ได้มีธาตุใดธาตุหนึ่งเด่นๆอย่างเดียวทั้งหมดแต่ว่ามันจะมีความ
อืม
ความอะไรนะสัดส่วนไม่เท่ากันของแต่ละคนนะฮะ
ใช่ค่ะอย่าหลงลืมธาตุอื่น
โอเคงั้นพี่โอฝากอะไรปิดท้ายไหมครับ
นิดนึงค่ะก็คือว่าอย่างขยายความที่หมอปื้มบอกค่ะว่าจริงแล้วธาตุในร่างกายคนเราเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลม แล้วก็ทั้งสี่ธาตุนั่นแหละเพียงแต่ว่าจุดเด่นที่มันเป็นอาจจะเป็นยีนหรือเป็นการเลี้ยงดูหรือว่าสิ่งแวดล้อมหรือว่าบางทีเนี่ยบทบาทของเราในการทำหน้าที่สมมติว่าถ้าสมมติว่าโอเป็นธาตุน้ำเราจะต้องไปเป็นหัวหน้าเราก็ต้อง cheer up ตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นมีเอาพลังของธาตุไฟขึ้นมานั้นแค่ว่าโอมองว่าถ้าเราแค่จับสมดุลร่างกายของเราอยู่ตรงไหนที่มันพอดีแล้วอยู่ตรงไหนที่มัน
ครับ อืม อืม
เขาเรียกอะไรมันสบาย
อืมอืม
สบายและสงบอะค่ะดังนั้นเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเรามากๆการที่เราสังเกตตัวเองแล้วแบบไม่โฟกัสว่าโอ้โหฉันเป็นธาตุน้ำแล้วฉันต้องกินแต่สิ่งนี้สิ่งนี้อันนั้นมันก็จะเบี่ยงไปอีกฝั่งหนึ่งละมันก็จะเริ่มผิดสมดุลละอะไรเงี้ยโอว่า
ครับ ครับ อืมอืม
ถ้าเราศึกษารายละเอียดทุกธาตุให้ชัดเจนเลยค่ะแล้วเราสังเกตตัวเองแล้วก็นำไปปรับใช้เพราะว่าบริบทแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
ธาตุลมชนบทกับธาตุลมในเมืองก็จะไม่เหมือนกันอีก
อืมอืมอืม
ใช่ไหมคะ เราเรียนรู้เพื่อที่จะเอาไปปรับเปลี่ยนแล้วให้เราเนี่ยกลับสู่สมดุลแล้วก็ healthy หรือว่ามีสุขภาพที่ดี
อืมอืม
ดีกว่า
ครับผมโอเคก็ครบภาพรวมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำให้สุขภาพเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็ทำได้ทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ